ครับวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอการบ้านครั้งที่ สิบจุดหนึ่ง นะครับ ก็โดยโจทย์ก็คือ โจทย์ได้กำหนดว่าให้สร้าง D C voltmeter โดยใช้ฟังก์ชัน analog read แล้วก็แสดงผลใน เซเว่น segment สี่ หลักแบบไม่มีทศนิยม แล้วก็ออก serial printer แล้วก็ serial monitor นะครับ ก็รหัส หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า กับ หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปด นะครับ ก็โดยโค้ดนะครับ ก็จะขั้นแรกนะครับ เราจะทำการประกาศ timer interrupt โดยให้เป็น timer สอง นะครับ ก็คือเราประกาศ timer เขา ศูนย์ แล้วก็ประกาศ unsigned value เท่ากับ ศูนย์ ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้เก็บค่าต่างๆ ที่เรานำไปใช้ ต่อมาก็คือประกาศ analog pin เท่ากับ เอ ศูนย์ นะครับ ก็คือเราจะนำสายไปเชื่อมกับ เอ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ประกาศ float value แล้วก็ byte scan digit เซเว่น seg นะครับ ส่วนต่อมานะครับเราก็จะประกาศ front เซเว่น seg นะครับ ก็จะมีค่าตามนี้นะครับ แล้วก็ประกาศ byte com เซเว่น seg นะครับ ส่วนต่อมาก็คือส่วน void init เซเว่น seg นะครับ โดยเราจะประกาศประกาศเราจะประกาศว่า void init เซเว่น seg เป็น D D R A นะครับ แล้วก็ init com เซเว่น seg เราให้เป็น D D R B นะครับ ส่วน void output ก็คือเราจะใช้ตัวที่ตรงกับ init ก็คือใช้เป็น port A เท่ากับ num นะครับ แล้วก็ต่อมา output com ก็เช่นกันครับ ก็คือใช้ port B ในการ output ออกนะครับ แล้วก็ประกาศ value เซเว่น seg นะครับ แล้วก็ void digit เซเว่น seg ต่อมานะครับ เราจะทำการสแกนตัว เซเว่น seg นะครับ ก็โดยโค้ดตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็เราจะทำการสแกน เซเว่น seg แบบ byte แล้วก็จะใช้ B C D ในการทำนะครับ ก็คือ เราจะทำการแปลงจาก B C D เป็น binary เอ้ย binary เป็น B C D นะครับ ก็เราจะมี สี่ หลัก ตัว เซเว่น seg เนี่ยมี สี่ หลัก เราก็จะทำการหารตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย แล้วก็หลักพันนะครับ เพื่อให้ค่าที่ได้ไปปรากฏอยู่ในตัว เซเว่น seg แต่ละหลักนะครับ แล้วก็เราใช้ timer interrupt นะครับ ในการ ในการทำนะครับ ก็คือโค้ดตรงส่วนนี้ กับส่วนนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือเราจะ void init A D C เพื่อใช้ในการหาค่านะครับ แล้วเราก็จะทำการ set up init เซเว่น seg แล้วก็ com เซเว่น seg ต่างๆ แล้วก็มาส่วนนี้ครับ void loop ก็เราจะนำ value analog read ที่เราอ่านได้จากพินนะครับ แล้วเอามาคูณด้วย ห้า แล้วก็หารด้วย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วเราก็จะได้ค่าออกมาเป็น output แล้วเราจะนำไปต่อใน Serial Monitor แล้วก็ Serial Printer เพื่อหาค่าครับ โดยผลลัพธ์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เจ็ดจุดหนึ่งถ่ายคลิปก่อน สอง เอาเป็นสามนะลองปรับเป็นสาม
อืมลองปรับ เป็นสี่ สี่จุดห้า